มือเบาไม่ไหวลูกค้าหลับ
ที่ขอบปากทั้งบนล่างไม่เป็นเนาะ ข้างบนก็คือขอบปากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หมอวันนี้จะจัดตกแต่งขอบปากให้มันเป็นทรงขึ้นนะคะ แล้วก็รวมทั้งจัดทรงข้างในตรงนี้ด้วยนะ แต่ปากล่างเราอ่ะเขาค่อนข้างห้อย ก็คือแนะนำทำทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละไม่เป็นไรตอนนี้ห้อยไปเถอะ เดี๋ยวเราจัดการตัดออกแล้วก็เย็บกระชับเข้าไปก็จะไม่ห้อย แล้วเราก็จะใช้เนื้อจากตรงนี้ค่ะ เอามาเติมให้อิ่มขึ้น เพราะว่ามีเนื้อบางส่วนของน้องอะค่ะหายไปนะคะ
หายไป
เราก็จะเติมให้มันเต็มขึ้นเนาะแต่ต้องแจ้งก่อนเรื่องของแผลเป็นก็มีอยู่
ค่ะ
เราก็แก้แผลเป็นใหม่นะ หมายความว่าดูแลใหม่ มันก็เกิดขึ้นได้แต่เกิดขึ้นน้อย ข้างบนน้องจะให้พี่หมอจัดการให้ด้วยไหม หรือจะเอาแค่ขอบปากตรงนี้ ให้มันเป็นทรง
เอาที่ดูสวยเลยค่ะคุณหมอ
โอเคค่ะ ไม่ซีเรียสกับแผลเป็นข้างนอกเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้เนาะให้พี่จัดเลยนะ
จัดเลยค่ะ
โอเคครับ
ให้รอแบบจัง
เอาให้หล่อเปลี่ยนเลยเนาะ
想要问你信不信我的爱，不是谁都能保护你，因为爱。
หลับเหรอ
如果你问信
ฮะ อ๋อเผลอหลับเหรอ
不信有真爱，
พี่หมอได้ยินเสียงกรนด้วยนะ
我只能说试试看我的爱。想要你听到我的情歌，最简单的情歌，有点笨的情歌，因为我怕你觉得我只是说说的，以为我在骗人，感觉你会误认我。如果你愿。